สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็มาแบบบรรยากาศสบายๆนะครับก็จะพูดคุยนะครับเล่าเรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวของผมนะที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับปืนโดยตรงนะครับก็จะพูดคุยให้ฟังนะครับจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะว่าผมเนี่ยเริ่มต้นที่ชอบปืนแล้วก็เข้ามารีวิวปืนเนี่ยได้อย่างไร นะ มีกีตาร์นะครับอยู่หนึ่งตัวนะแต่ว่าไม่ต้องทำการเคลียร์นะเหมือนกับอาวุธปืนแต่อย่างใดนะครับก็ถือเอาไว้เฉยๆ บางคนถามว่าผมเล่นได้ไหมนะก็ตอบว่าได้แบบงูปลานะครับเล็กน้อยนะนิดหน่อยผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมเรียนกีตาร์ตอนสมัยมัธยมนะครับ ที่โรงเรียนธัญบุรีนะจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยครูดนตรีท่านก็สอนนะครับเรื่องของการจับคอร์ดเรื่องของการตีคอร์ดต่างๆเนี่ยผมจับไม่ได้เลยนะรู้สึกว่าเฉพาะไอ้เจ้าคอร์ด C ธรรมดาเนี่ยโอ้โหยากมากต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากนะครับมือมันไม่ไปนะมือมัน จะบิดจะหงิกคือยากเลยนะฮะก็ด้วยความที่ว่าอยากเล่นเป็นนะเห็นเพื่อนนะครับคนหนึ่ง เพื่อนผมจำได้เลยว่าชื่อเอกชัยนะครับท่านก็เล่นโอ้โหเล่นเก่งมากเพลงที่เขาเล่นตอนนั้นจะเป็นเพลงโลกทั้งใบให้นายคนเดียวนะเขาก็มาเล่นโชว์ให้ฟังนะครับโอ้โหรู้สึกว่า เก่งแฮะ นะเก่งมากนะครับแล้วก็เพื่อนๆผมเนี่ยก็มีคนที่เล่นกีตาร์เป็นเนี่ยหลายคนก็ด้วยความที่ว่าอยากเล่นเป็นบ้างก็ฝึกนะฝึกด้วยตัวเองนะครับไปซื้อไอ้เจ้าตารางคอร์ด นะแผ่นหนึ่งแผ่นใหญ่ๆนะครับเป็นแผ่นโปสเตอร์ใหญ่ๆก็ไปฝึกจับโอ้โหใช้เวลาพักใหญ่เลยนะครับทีนี้นะฝึกไปเนี่ย4คอร์ดแรกที่ผมจับเป็นนะครับอันนี้ขออนุญาตพูดเล่าไปเรื่อยๆนะครับ4คอร์ดแรกที่จับเป็นก็จะเป็นคอร์ด C นะคอร์ด C คอร์ด A minor นะคอร์ด D minor แล้วก็คอร์ด G นะก็เล่นวนไปนะครับเป็น pattern ในการฝึกนะครับเริ่มต้นของกีตาร์ผมนะฝึกประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองดูนะ ประมาณนี้เลย พอเล่นจบเพลงเนี่ยมันก็ทำให้นึกย้อนไปถึงอดีตนะครับที่เริ่มฝึกนะก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับดนตรีนะดนตรีผมก็ชอบนะครับกีตาร์นะชอบมากแต่ว่าเล่นไม่ได้เก่งอะไรนะครับก็พอเล่นตีคอร์ดได้ปกตินะแล้วก็ถ้าเผื่อว่าเล่นเป็นพวกโน้ตเพลงเนี่ยผม ยังอ่านโน้ตไม่เป็นนะครับแล้วก็ใช้การจำ การเล่นกีตาร์ของผมเนี่ยถือว่าผิดทางมากๆก็คือใช้การจำนะจำอย่างเดียวจำเป็นตัวเลยฮะว่าเอ้ยกดตรงไหนเส้นไหนแล้วก็จำแล้วก็ฝึกซึ่งมันผิดทางมากนะ ยกตัวอย่างนะครับมีเพลงที่สมัยที่ผมเรียนปริญญาตรีฟิสิกส์เนี่ยจะมีเพื่อนนะครับชื่อหมึกซึ่งโอ้โหเก่งทางดนตรีเนี่ยเก่งมากนะครับท่านก็สอนผมนะอยู่เพลงหนึ่งเป็นเพลงโรแมนต์นะชื่อเพลงโรแมนต์นะครับถ้าเป็นซีรีส์เกาหลีจะชื่อว่า Autumn in My Heart นะจะเป็นท่อนผมจะได้ดูท่อนหนึ่งนะครับท่อนเล็กๆท่อนหนึ่งแต่ว่าเขาใช้เป็นกีตาร์คลาสสิกอันนี้เป็นกีตาร์โปร่งนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเล่นวนไปนะ อันนี้เป็นท่อนหนึ่งนะครับเล็กๆนะก็จำนะผมใช้การจำเอานะครับจำเป็นจุดจุดจุดแล้วก็ดีดยังไงก็ฝึกฝนนะครับฝึกมันเพาะนะอันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีนะครับของผมส่วนในเรื่องของกีฬาเนี่ยผมจะเล่นกีฬาอยู่ที่ชอบมากๆเลยก็จะมีอยู่ สองสามอย่างนะครับก็คือจะมีบาสเกตบอล นะแล้วก็จะมีปิงปองนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวฟุตบอลนะซึ่งเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบฟุตบอลมากนะถ้ามีรายการฟุตบอลทีวีเจาะสนามอะไรเงี้ยจะต้องแบบดูไม่ทำอะไรครับจะต้องดูหน้าจอเลยนะแต่ก็เป็นอยู่ช่วงระยะหนึ่งนะครับจากนั้นก็จะเริ่มบ้าบาสนะเพราะว่าเล่นบาสนะครับ ถามว่าผมสูงส่วนสูงเนี่ยเท่าไหร่ดูเหมือนสูงนะแต่ว่าไม่ได้สูงมากนะครับ ส่วนสูงของผมนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่176เซนติเมตรนะ176นะไม่ถึง180นะครับก็ถามว่าสูงไหมก็ไม่ได้สูงนะครับแต่ชอบนะตำแหน่งที่เล่นนะครับในสมัยตอนที่เป็นนักกีฬาตอนมัธยมเนี่ยผมเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะ ตัวไม่สูงนะครับแต่ว่าใช้การฝึกฝนร่างกายนะชอบกระโดดแล้วก็ rebound นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของบาสเกตบอล ส่วนปิงปองเนี่ยที่บ้านก็มีโต๊ะนะครับมีโต๊ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คือเล่นเป็นทั้งบ้านเลยฮะ พี่น้องพ่อแม่เล่นด้วยกันหมดนะครับก็เลยชอบนะฮะอุ้ย <laughs> ไปโดนสายก็ถือว่ามาเล่านะครับพูดคุยนะทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับทีนี้เริ่มเข้าสู่วงการนะครับในเรื่องของการทำคลิปปืนหรือว่าการรีวิวปืนเนี่ยได้อย่างไรนะ จุดเริ่มต้นเนี่ยผมเคยให้สัมภาษณ์นะครับกับช่องดูซีรีส์กันซึ่งน้องเต้เนี่ยสัมภาษณ์ผมไปนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่ว่าคุณลุงผมนะครับท่านรับราชการทหารแล้วท่านก็ชอบคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสงครามอาวุธปืนต่างๆเนี่ยผมก็นั่งฟังตอนเด็กๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าได้ซึมซับแล้วก็ชอบนะจากนั้นก็เริ่มจับปืนครั้งแรกนะครับครั้งแรกเนี่ย ที่ผมให้สัมภาษณ์ของน้องเต้ไปเนี่ยผมลืมนะครับว่าผมเนี่ยเรียนรด.5 ปีนะมันก็จะมีการจับปืนก็คือเป็นปืนยาวจำได้ว่าเป็นปืนเจเกอร์.22นะครับคล้ายๆกับเป็นปืน M16 นะตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันคือปืนอะไรนะแต่ก็รู้ว่ามันเป็นการยิงปืนครั้งแรกของผมนะด้วยกระสุนจริงนะครับ.22นะในสมัยนั้น นะครับอันนั้นก็คือเป็นครั้งแรกสุดแต่ทีนี้ถ้าเผื่อว่าถามต่อมานะครับว่าผมจับปืนเป็นปืนสั้นแล้วกันนะครับกระบอกแรกเนี่ยคือปืนอะไรก็คือเป็นปืนกล็อก19นะเป็นปืนที่ผมใช้ในการทำคลิปรีวิวปืนเนี่ยเยอะมากก็คือเป็นปืนกระบอกแรกของผมนะ นั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะนี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับแต่ว่าก่อนหน้าที่จะทำคลิปปืนจริงเนี่ยผมก็รีวิวพวกบีบีกัน นะซึ่งเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเรื่องของอาวุธปืนบีบีกันเล่นแต่ปืนสั้นนะความรู้ปืนยาวเนี่ยไม่มีเลยนะครับซื้อแต่ปืนสั้นทรง1911ทรงบาเลตต้าทรงก๊อกนะผมก็จะมีอยู่นะครับประมาณนี้นะก็เล่นไปทีนี้พูดถึงในเรื่องของปืนบีบีกันเนี่ยตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเริ่มที่อยากจะกลับไปเล่นเขาอีกรอบหนึ่งนะรู้สึกว่าบีบีกันเนี่ยมันเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งนะครับคนละอย่างกับปืนจริงแต่ว่าคล้ายๆกันนะมีการใช้ทักษะต่างๆเนี่ยเยอะนะครับหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของยุทธวิธีนะเรื่องของการดูแลบำรุงรักษานะครับตรงนี้ผมความรู้ยังไม่ค่อยมีนะในเรื่องของบีบีกันนะครับเรียกว่าต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับพอสมควรในเรื่องของปืนบีบีกันนะเป็นศาสตร์ชั้นสูงนะครับอีกแบบหนึ่งนะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับคล้ายๆกับปืนจริงแต่ว่าไม่เหมือนซะทีเดียวนะต้องศึกษานะครับเพิ่มเติมไปทีนี้พูดถึงการทำคลิปรีวิวปืนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยทำคนเดียวเรียกว่ามีiPad นะครับ1เครื่องแล้วก็เดินทางไปเนี่ยคนเดียวนะครับแต่ว่านั่นคือเมื่อก่อนปัจจุบันเนี่ยก็จะมีกลุ่มนะครับซึ่งเริ่มต้นกลุ่มเนี่ยมาจากพี่วัด นะพี่วัดที่ออกคลิปกับผมบ่อยๆนะครับท่านก็ให้คำแนะนำแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ผมเนี่ยเคารพรักนะท่านก็บอกว่าอาจารย์น่าจะมีกลุ่มนะครับในการที่จะช่วยนะถ่ายทำฉากนู้นฉากนี้ผมจำได้ว่าตอนที่ผมคุยกับพี่วัดเนี่ยผมอยู่ที่โรงเรียนนะครับกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านหยุดคุยกับพี่วัดเนี่ยสักพักใหญ่ๆก็ได้พูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะว่าจะทำประมาณไหนรีวิวแบบไหนอันนั้นคือจุดเริ่มต้นนะครับที่เริ่มที่จะรวมกลุ่มนะตอนนี้ผมก็จะมีกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มไลน์นะชื่อกลุ่มว่ากลุ่มทดสอบปืนชื่อผมนะครับปืนอาจารย์หว่องตอนนี้ก็มีสมาชิกเนี่ยอยู่ประมาณสัก10กว่าท่านนะก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับ เป็นอย่างสูงมากๆนะครับที่ให้เกียรติผมทีนี้พูดถึงประเด็นเรื่องของมิตรภาพไมตรีนะครับในการทำช่อง YouTube นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรีวิวปืนนะ ผมจำได้นะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่เคยเล่าไปนะครับว่าผมมีผู้ติดตามเนี่ยอยู่ที่หลักพันนะครับประมาณสัก 3,000 คน 4,000 คนที่เริ่มทำนะก็ยังมีนะครับคนที่ติดตามผมตั้งแต่หลักพันเนี่ย นะจนกระทั่งณตอนนี้นะครับผมมีผู้ติดตามอยู่ที่หลักแสนท่านก็ยังคงติดตามอยู่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าดีใจแล้วก็มีความปลื้มใจนะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ยัง ติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะด้วยดีเสมอมานะครับในช่องอื่นๆนะครับที่ได้พูดคุยกันหลายช่องมากนะครับตอนนี้ช่องปืนในเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่ากำลังจะมีเริ่มเนี่ยเข้ามาเนี่ยมากมายหลากหลายช่อง ซึ่งแต่ละช่องเนี่ยผมเข้าไปดูนะครับเรียกว่าเป็นช่องคุณภาพทั้งสิ้นนะครับช่องกัน about นะครับช่องกันสาระ นะช่องหนุ่มหน้ามนที่ทำปืนหักลำนะครับไทยประดิษฐ์ช่องพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับน้องเส ช่องดูซีรีส์กัน ช่องจอห์นซิกน้องอาร์ต นะเมื่อก่อนได้พูดคุยปรึกษากันนะครับช่องน้องโม Channel โมนะครับช่องคุณปิงนะช่องพี่หมีนะครับช่องหมูสตอรี่ช่องสหายอินทรชิตนะเคยได้ทักคอมเมนต์นะท่านเข้าไปนะครับท่านก็ให้เกียรติผมนะโต้ตอบกลับมานะครับช่องบีกันแอนบอมนะผมก็ติดตามท่านอยู่นะครับหลายๆช่องนะครับในเมืองไทยเนี่ยผมรู้สึกว่าดีใจมากๆนะครับที่ได้พูดคุยแล้วก็ทักทายกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นไมตรีจิตที่ดีนะครับในวงการการทำคลิปรีวิวปืนแล้วก็เมื่อวานนะครับมีเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้โทรศัพท์สอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้อปืนกระบอกแรกนะปืนเทารัสหรือว่าจะเป็นลูเกอร์ดีนะก็พูดคุยกันซึ่งท่านนี้นะครับผมต้องขออภัยนะครับผมลืมถามชื่อท่านไว้นะว่าท่านชื่ออะไรนะครับก็พูดคุยเนี่ยให้เกียรติผมมากนะดีใจนะครับที่พูดคุยกันผมก็จะบอกกับทุกท่านนะครับว่าในการที่จะโทรศัพท์พูดคุยเนี่ยผมยินดีมากๆนะถ้าเผื่อว่าว่างสะดวกเนี่ยผมคุยได้เต็มที่เลยนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าผมเนี่ยไม่ได้รับสายนะครับก็อาจจะเป็นด้วยที่ว่าติดภารกิจนะตัวนี้ก็ต้องขออภัยนะครับถ้ายังไงเนี่ยมีจังหวะโอกาสผมก็อาจจะโทรกลับเข้าไป นะประมาณนี้นะครับซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งในการพูดคุยสนทนานะครับกับสมาชิกท่านเนี่ยนะครับท่านบอกว่าตื่นเต้นมากๆที่ได้พูดคุยกับผมนะผมก็บอกกลับไปนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนธรรมดาเลยนะเป็นคนที่ธรรมดามากๆนะครับไม่มีอะไรพิเศษนะไปที่ไหนก็ได้พูดคุยกับใครก็ได้นะครับการทำคลิปรีวิวปืนเนี่ยผมไม่เลือกปืนนะจะเป็นปืนอะไรขอให้มันเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยผมจับแล้วก็รีวิวได้ทั้งหมดแล้วก็ที่ชอบเป็นพิเศษนะครับก็คือกลุ่มของปืนไทยประดิษฐ์ไม่รู้ทำไมชอบนะครับถ้ามีโอกาสได้จับสัมผัสนะครับอีกครั้งหนึ่งนะกลุ่มของปืนไทยประดิษฐ์เนี่ยผมก็รู้สึกว่ายังดีใจแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้จับแล้วก็รีวิวปืนนะครับกลุ่มของปืนไทยประดิษฐ์นะ เป็นด้วยที่ว่ามันเป็นมนต์เสน่ห์นะครับของประเทศไทยนะที่มันไม่มีชาติไหนเนี่ยทำเหมือนเรานะเอาตัวเหล็กนะครับท่อนหนึ่งนะเอามายิงกับปืนลูกซองนะครับซึ่งมันน่าลุ้นนะครับว่าจะแตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะอันเนี้ยมันเป็นความตื่นเต้นที่ผมรู้สึกว่าอยากจะรับมันอีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวเนี้ยมันอาจจะดูสุ่มเสี่ยงไปแต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยผมมันชอบนะไม่รู้เป็นอะไรนะครับรู้สึกว่า นะต้องมนต์เสน่ห์นะครับของปืนไทยประดิษฐ์ถ้ามีตัวปืนนะครับที่จะให้ผมรีวิวนะครับเป็นปืนไทยประดิษฐ์เนี่ยแล้วมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมก็ประกาศไว้ณที่นี้ว่าผมยินดีมากๆนะแล้วก็จะรู้สึกว่าดีใจและตื่นเต้นนะที่จะได้กลับไปจับอีกครั้งหนึ่งนะประมาณนี้นะครับแล้วมีอยู่ช็อตหนึ่งนะครับที่ผมพูดในเรื่องของราคาปืนนะประมาณว่าผมจับปืนแต่ละกระบอกเนี่ยราคาเนี่ยไม่ได้แพงนะครับราคาล่างๆติดดินเลย นะ เพื่อนสมาชิกท่านนี้ก็สงสัยนะครับถามผมว่าแล้วอย่างนี้ผมไม่กลัวที่จะมองว่าไม่ดีเหรอหมายถึงว่า ดูจะดูแบบดูไม่ดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะผมก็บอกกับเขาไปว่า <laughs> ผมไม่ได้คิดตรงนั้นเลยครับไม่ได้คิดเลยนะผมโฟกัสที่เรื่องของว่าอาวุธปืน ใช้งานได้นะราคาไม่แพง เป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับแล้วก็โฟกัสที่ตัวเองแล้วก็โฟกัสที่เป้านะที่เกิดขึ้นนะครับในการยิง นะแค่นั้นไม่ได้สนใจนะครับว่าใครจะมองกลับมาแล้วเอ้ยใช้ปืนราคาถูกจะโดนดูถูกดูอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลยนะครับตรงนี้ก็แจ้งเอาไว้นะประมาณนี้นะครับและก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับก็ต้องขออภัยนะครับมีอยู่ท่านหนึ่งนะที่ผมได้พูดคุยนะครับเพราะว่าท่านนั้นเน่ยเข้าใจผิดนะครับคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนที่รับปืนเข้ามาจากนั้นก็เอามาขายต่อนะ ผมก็พูดไปนะครับค่อนข้าง ชัดเจนนะครับด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นนิดหนึ่งนะว่าผมเนี่ยรับราชการครูไม่ได้มีอาชีพเกี่ยวข้องกับการซื้อขายปืนแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าทำคลิปรีวิวนะครับว่าอะไรอย่างไรครับแนะนำขั้นตอนได้ นะไอ้พวกเนี้ยคือเต็มที่เลยนะแต่ว่าถ้าเผื่อมาถามผมนะครับให้ผมเนี่ยช่วยหาปืนให้หน่อยหรือว่ามีปืนกระบอกนั้นกระบอกนี้ขายไหมตรงนี้ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมทำคลิปไปหลายคลิปมากๆนะครับที่บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายปืนแต่อย่างใดแค่แนะนำเฉยๆนะบางทีท่านเข้าใจผิดนะครับโทรเข้ามาถามผมผมอาจจะปฏิเสธนะครับด้วยความหนักแน่นนิดหนึ่งนะว่าไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ขายปืนแต่อย่างใดซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจท่านนะครับในส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็รู้นะครับว่าในการที่ผมทำคลิปรีวิวปืนเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นนะครับที่จะถูกมองแบบนั้นนะแต่ก็อยากจะให้รับทราบนะครับโดยทั่วถึงกันนะว่าไม่ได้ขายปืนแต่อย่างใดนะครับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ